Raindrop on the blacktop, hot stuff, feeling like a robot.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ InScents Channel นะครับ วันนี้นะครับจะมาแนะนำน้ำหอม 10 ตัวนะครับ ซึ่งเป็นแนว Bad Boy หรือว่าเป็นกลิ่นที่เรียกว่าเป็นกลิ่นชายโฉดนั่นเองนะ แต่จะเรียงลำดับจากความโฉดน้อยๆไปก่อนนะครับ เราเริ่มที่ตัวแรกกันเลยครับกับ Dior Sauvage EDP ครับ Dior Sauvage EDP นะครับ ตัวนี้จริงๆอยากจะแนะนำเป็นตัว EDT นะ เพราะว่าด้วยเนื้อของกลิ่นจะมีความเถื่อนมากกว่า แต่แนะนำเป็น EDP เนื่องจากว่ากลิ่นของ EDP มีความคมชัดมากกว่าครับ แล้วก็ยังคงความเถื่อนได้พอสมควรเลยทีเดียวอ่ะ คือตัวเนื้อกลิ่นนะครับเป็นกลิ่นที่ออกแนวเป็นกลิ่นที่ดูเป็นความเซ็กซี่แบบสะอาดสะอาดนะครับ แต่มันแฝงบุคลิกเรื่องความเถื่อนเล็กน้อย แล้วก็มักจะเหมาะกับผู้ชายที่แต่งตัวดีๆ แต่ว่ามีความสมถะ มีความลุย แล้วก็มีความเซอร์ๆเบาๆนะฮะสำหรับ Dior Sauvage EDP ถัดมานะครับเป็นกลิ่นที่ทุกคนคุ้นเคยกันอย่างดีเลยนะครับกับ Dolce & Gabbana The One EDT ครับที่เลือกเป็น EDT นะครับเนื่องจากว่ากลิ่นนี้มี Tobacco Scent ซึ่งค่อนข้างจะชัดเจนกว่าแล้วกลิ่นเนี่ยจะไม่ไปในโทนที่หวานมากนักนะครับถ้าอยากสุภาพมากขึ้นอาจจะไปใช้ตัวที่เป็นแบบ EDP ก็ได้นะแต่สำหรับกลิ่นที่ออกจะเป็นแนว Bad Boy หน่อยๆนะตัวนี้เนี่ยยกให้ตัว EDT เลยครับเพราะว่ากลิ่น Tobacco Scent ความผาดแห้งบางอย่างที่มันแบบเยอะกว่านะฮะตรงนี้เนี่ยจึงทำให้บุคลิกในเรื่องของความเป็น Bad Boy เบาๆเนี่ยมันเด่นขึ้นมานะครับแต่ก็ยังคุมโทนเป็นกลิ่นที่สุภาพและใช้งานได้แบบเป็น everyday use พอสมควรเลยสำหรับตัว Dolce & Gabbana The One นะฮะตัวนี้กลิ่นจะมีความภูมิฐานพอประมาณนะครับแอบเนียบนิดๆนะครับแต่มันจะมีความ bad ลึกๆแล้วก็มันจะมีความป๋าหน่อยๆที่มีความหย่อนเสน่ห์เบาๆนะฮะตรงนี้เนี่ยถ้าเป็นผู้ชายที่มีความเจ้าชู้นิดๆนะตัวนี้เนี่ยเป็นอะไรที่เสริมบุคลิกด้านนี้ได้อย่างดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับ Dolce & Gabbana The One นะต่อมานะครับ Carolina Herrera Bad Boy ครับตัวนี้เนี่ย Bad Boy เป็นอะไรที่แบบว่ากลิ่นดูเหมือนจะ bad นะแต่ว่าลักษณะของกลิ่นเป็นลักษณะของกลิ่นคล้ายๆกับเด็กดื้อมากกว่าที่จะเป็น Bad Boy นะฮะตัวนี้จะเป็นลักษณะของผู้ชายที่ค่อนข้างมีความตื๊ดๆนิดหนึ่งอะคือมีความมั่นใจในตัวเองนะครับมีความเอาแต่ใจเบาๆแล้วก็จะเป็นลักษณะของผู้ชายที่เน้นชอบเที่ยวนะครับประมาณ work hard play hard ประมาณนี้นะก็จัดว่าเป็นกลิ่นที่ bad boy แบบเบาๆแต่ว่าไม่ถึงขนาดร้ายกาจมากนักนะครับสำหรับตัวนี้เป็นกลิ่นที่ดมง่ายๆด้วยแล้วก็กลิ่นเนี่ยจะออกไปในแนวสดชื่นสบายๆเลยทีเดียวนะครับตรงนี้สายปาร์ตี้น่าจะชอบนะสำหรับ Bad Boy จาก Carolina Herrera ครับถัดมานะครับ Diesel Bad นะฮะ Diesel Bad ตัวนี้เนี่ยชื่อมัน Bad ก็จริงนะแต่ว่ากลิ่นของเขาเนี่ยมันจะแฝงความ Bad ในความสดชื่นคือกลิ่นเปิดนะครับจะออกเป็นอะไรที่ใสสะอาดนะครับมีความเท่ๆเลยทีเดียวแต่ว่าความ bad ของเขาเนี่ยจะเป็นลักษณะของกลิ่นที่ออกแนวควันๆเบาๆนะสำหรับ Diesel Bad ตัวนี้นะครับแต่ว่า Bad Intent เนี่ยอันนี้ยังไม่เคยลองนะครับยังหาลองอยู่เหมือนกันว่าจะ bad กว่านี้หรือเปล่านะแต่โดยส่วนตัวมีความรู้สึกว่ากลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่มีความ biker เบาๆอ่ะคือเป็นลักษณะของบุคลิกของเหมือนผู้ชายที่ออกแนวเหมือนเท่ๆขี่มอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์อะไรประมาณนี้นะฮะแต่ว่าความ bad เนี่ยจัดอยู่ในระดับกลางๆแล้วก็ไปในทางที่เท่ๆกำลังดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับ Diesel Bad นะครับถัดมานะครับคือ Carolina Herrera CH Men Prive นะครับตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ออกแนวศิลปินเล็กๆนะครับเป็นแนวที่แบบ bad boy แนวศิลปินแนวติสต์ๆหน่อยนะครับกลิ่นจะเป็นแนวหนังๆแล้วก็มีกลิ่นควันๆนะครับเท่ๆมากเลยนะครับตัวนี้คือเป็นกลิ่นที่แบบว่าให้ความสดชื่นด้วยแต่ว่ากลิ่นเปิดจะออกเป็นกลิ่นที่ดูแบบเย็นๆแต่มันมีความแบบว่า patchouli ที่ออกมาพร้อมกับกลิ่นที่คล้ายๆกับหนังนะคือจะออกแนวเท่ๆนิดนึงแต่มันจะมีความเก่าเบาๆนะตัวนี้เนี่ยคือลักษณะเหมือนหนังเก่าเบาๆอ่ะแต่ว่าพูดถึงตัวเนื้อกลิ่นตัวนี้เป็นอะไรที่เท่มากๆนะครับแล้วก็หาได้ยากแล้วนะแต่ว่ายังหาได้อยู่นะครับตัวนี้ discontinue ก็จริงแต่ว่าของยังพอมีอยู่นะครับสำหรับ CH Men Prive ก็เป็นกลิ่นหนึ่งที่ Justin Bieber เคยใช้ด้วยนะครับสำหรับ CH Men Prive ตัวนี้นะครับก็น่าจะเหมาะกับบุคลิกเขาดีนะออกแนวเป็นติสต์ๆนิดนึงมีรอยสักพอประมาณอะไรประมาณนั้น อีกกลิ่นหนึ่งครับที่ไม่พูดก็ไม่ได้นะครับกับตัวนี้นะครับ CK1 Shock นะครับตัวนี้ For Men เป็นกลิ่นที่มีความเคมีมากๆแล้วก็เป็นเคมีที่ดูเท่พอสมควรเลยมีความควันๆแล้วก็กลิ่นเนี่ยมันจะออกแนว dark side เนี่ยมากๆเลยนะครับตัวนี้แต่พอกลิ่นผ่านไปสักประมาณสัก 1-2 ชั่วโมงกลิ่นนี้กลับเป็นกลิ่นที่ดมสบายๆนะถือว่าเป็น อีกตัวหนึ่งซึ่งพูดถึงความ bad เนี่ยมันก็พอๆกับ CH Men Prive นะครับแต่ว่าตัวกลิ่นเนี่ยจะซับซ้อนน้อยกว่านิดนึงนะครับตัวนี้ก็เป็นอีกกลิ่นหนึ่งนะครับที่ทำออกมาดีแล้วก็ราคาถูกด้วยนะครับสำหรับ CK1 Shock for Men ตัวนี้นะครับ ถัดมานะครับอยู่กับแบรนด์ Diesel อีกแล้วนะครับเป็นแบรนด์ที่ทำกลิ่นแนว Bad Boy ออกมาได้ดีมากๆเลยทีเดียวนะฮะตัวนี้ก็คือ Only the Brave Tattoo ครับ Only the Brave เนี่ยเคยรีวิวไปแล้วนะครับในช่องแต่ว่า Tattoo เนี่ยคือดมเทียบกันแล้วแต่ว่ายังไม่ได้รีวิวนะครับตอนนี้ยังหาตัวอย่างที่จะรีวิวละเอียดยังไม่ได้นะตัวนี้แต่ความแตกต่างจากตัวนี้กับตัวที่เป็นOnly the Brave ตัว ET ที่เป็น Original เนี่ยมันจะต่างกันที่โน้ตที่เป็น Tobacco Scent ของ Tattoo จะเยอะกว่านะครับและเป็น Tobacco ที่ออกทึบด้วยนะคือออกทึบๆนะครับแล้วตามมาด้วยกลิ่นยางๆนิดนึงคือมันเท่มากนะแต่ว่ามีความ dark มากเช่นกันนะครับกลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่จัดอยู่ในบุคลิกที่ดู bad boy มากๆแล้วก็ค่อนข้างจะแนวนักเลงด้วยนะฮะตัวนี้ประมาณแบบผู้หญิงฆ่าใครอย่าแตะอะไรประมาณนี้ไม่รู้ใครเกิดทันไหมนะสำหรับหนังเรื่องนี้นะคือจะเป็นแนวแบบ นักเลงนักเลงนิดนึงนะครับดูโผงผางแล้วก็บุคลิกที่มีความ dark dark นะครับกลิ่นนี้นะคือ เป็นอะไรที่เรียกว่าถ้าเกิดจะให้แนะนำเป็นตัวพื้นฐานเลย แล้วก็ไม่รู้จะเอากลิ่นไหนจริงๆ และอยากจะให้กลิ่นบุคลิก Bad Boy ชัดๆเลยเนี่ย ตัวนี้เป็นอะไรที่ชัดมากๆนะครับสำหรับ Only the Brave Tattoo ตัวนี้จาก Diesel นะครับเราออกจากผับมาสักพักหนึ่งนะครับเรามาดูกลิ่นที่ออกแนวเป็นกลิ่นที่เกือบจะหรูหรานะครับแล้วก็มีความเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมานิดนึงกับ John Varvados นะครับ Dark Rebel นะ Dark Rebel ตัวนี้นะครับเป็นกลิ่นที่เปิดมาตอนแรกเนี่ยจะค่อนข้างเป็นกลิ่นที่มีความทึบ dark นะครับแล้วก็ให้ความรู้สึกของหนังซึ่งมันมีความเท่มากนะฮะแล้วกลิ่นเนี่ยจะออกแนวเป็นกลิ่นที่ดมยังไงก็ dark side อ่ะคือดมยังไงก็รู้สึกว่าโอ้โหเป็นกลิ่นที่แบบ เหมือนเป็น bad boy มากๆแล้วก็มีความ dark deep แบบ เป็นกลิ่นที่ไม่สดใสเอาซะเลยอะครับแต่ว่าพอผ่านไปสักประมาณ 1-2 ชั่วโมงกลิ่นนี้กลับใสขึ้นเรื่อยๆและดูเป็นผู้ชายที่สะอาดสะอาดและสุขุมขึ้นเรื่อยๆนะกลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับสำหรับ การเสริมบุคลิกในเรื่องของความแบบว่าภูมิฐานแต่ว่าอยากจะมีความ dark ขึ้นมานิดนึงอะไรประมาณนี้ตัวนี้เป็นอะไรที่เหมาะมากๆสำหรับ Dark Rebel นะครับ กลิ่นที่9นะครับกลิ่นนี้เป็นกลิ่นรองสุดท้ายที่คิดว่าไม่ dark พอแต่ว่ามันมีความ dark พอสมควรแต่ว่าความ dark ของกลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่ค่อนข้างจะไปในทางโซ่แส้กุญแจมือนิดนึงนะฮะกับ Toy Boy นะครับจาก Moschino นะครับ Toy Boy จาก Moschino เนี่ยกลิ่นเนี่ยหลายคนอาจจะบอกว่ามันจากภาพโฆษณามันจะดูเป็น hard gay นะเป็นอะไรที่แบบว่าดูเป็น homosexual นิดนึงนะสำหรับตัวกลิ่นนะแต่ผมมองว่ากลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่มีความสร้างสรรค์พอสมควรเลยครับคือกลิ่นที่เปิดออกมาเนี่ยเป็นกลิ่นที่มีความเผ็ด เผ็ดมากๆกับเผ็ดแล้วก็แปลกด้วยนะครับเผ็ดอมเปรี้ยวอะนะคือเป็นกลิ่นที่หลายคนดมแล้วมีความรู้สึกว่านี่มันคือน้ำหอมหรืออะไรอย่างเงี้ยคือทำไมกลิ่นมันออกมาได้ประหลาดเช่นนี้ ประมาณนั้นนะครับแต่ว่ากลิ่นของ MoschinoToyBoy เนี่ยเป็นกลิ่นที่จะดีเมื่อผ่านไปสักประมาณ 1-2 ชั่วโมงครับกลิ่นจะดูเป็นผู้ชายสะอาดๆแต่ว่าจะแฝงความ bad boy เบาๆนะครับ ผิดกับตอนแรกๆนะซึ่งมันจะออกแนวเป็นกลิ่นที่ฟาดมากๆอะคือเป็นแนวแบบโซ่แส้กุญแจมือเลยอย่างที่บอกไปคือเป็นกลิ่นที่แสดงถึงความคมชัดเถื่อนนะครับแล้วก็มีความแบบ ยังไงอะรุนแรงนิดหนึ่งครับสำหรับตัวกลิ่นนะคือฉุนเอามากๆเลยทีเดียวคือผมดมตอนแรกที่ร้านมีความรู้สึกว่ากลิ่นนี่คือน้ำหอมเหรออะไรอย่างเงี้ยแต่พอเดินผ่านไปสักพักหนึ่งกลับเดินกลับไปซื้อนะตัวนี้เป็นอะไรที่แปลกมากคือชอบกลิ่นตอนที่เขา dry down มากๆนะครับสำหรับ MoschinoToyBoy นะแต่กลิ่นนี้แนะนำว่าหามาลองก่อนนะครับหรือว่าไปลองที่ร้านก่อนก็ได้นะครับไม่แนะนำให้ blind buy นะครับเพราะว่าอาจจะไม่ชอบก็ได้กลิ่นเนี่ยไปในโทนที่ค่อนข้างจะคม มากๆด้วยนะครับสำหรับตอนเปิดอาจจะรุนแรงไปสำหรับบางคนนะครับสุดท้ายนะครับเป็นตัวที่รีวิวไปเมื่อตอนปลายปีนะครับ2020 ก็คือ Police to be the King นะครับตัวนี้เนี่ยเป็นกลิ่นที่ เรียกว่าเป็น Good Boy Gone Bad เลยก็ว่าได้คือกลิ่นตอนเปิดนี่สดชื่นมากๆดูเท่นะครับแล้วก็เป็นอะไรที่ดูเป็นผู้ชายที่แสนดีพระเอกอะคือมันจะมีกลิ่นนวลๆหวานๆนะครับดูพระเอกมากๆเลยนะครับแต่พอผ่านไปสักพักหนึ่งเหมือนกับ มีนิสัยที่ซ่อนเร้นอยู่ออกมานะกลิ่นมันจะออกเป็นเคมียางๆ dark dark นะครับแล้วก็ dark ไปจนปิดเลยทีเดียวนะครับกลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่ผมยกให้เป็น น้ำหอมแนว bad boy ของดีไซเนอร์ที่แบบว่ามัน bad แบบนุ่มลึกอะ bad มีชั้นเชิงมากๆนะครับเขาเรียกว่าเป็นอะไรความโฉดอย่างมีชั้นเชิงนะอะไรตัวนี้นะครับเป็นกลิ่นที่น่าสนใจมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับ Police To Be The King ตัวนี้นะครับเป็นกลิ่นที่พัฒนาบนผิวไปแล้วเท่ขึ้นเรื่อยๆนะครับตัวนี้น่าสนใจเหมือนกันแต่ก็เป็นกลิ่นที่ recommend ให้ลองหามาทดลองก่อนนะครับเนื่องจากว่าบางคนอาจจะไม่ชอบในเนื้อเคมีในช่วงท้ายนะครับที่มันจะออกเป็นยางๆเหมือนเบาะของมอเตอร์ไซค์อะประมาณนั้นนะครับอาจจะไม่ชอบก็ได้นะอันนี้ก็ลองพิจารณากันดูครับแต่สำหรับน้ำหอมแนว Bad Boy นะครับอันนี้นี่ก็เป็นอะไรที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่ามันเสริมในบุคลิกเรื่องความเท่นะครับซึ่งอันนี้ยอมรับเลยครับว่าถ้าเกิดว่าเป็นน้ำหอมแนว Bad Boy ขึ้นมานิดหนึ่งเนี่ยความเท่ของคุณก็จะมากขึ้น step หนึ่งอะแต่ว่าก็ต้องยอมรับนิดหนึ่งว่าน้ำหอมประเภทนี้เนี่ยจะเป็นอะไรที่ไม่ค่อยทางการแล้วก็ไม่ค่อยเหมาะกับในออฟฟิศสักเท่าไรนะครับแต่อย่างอันดับ1อันดับ2อันดับ3ที่แบบว่าพูดไปนะครับพวกSauvage นะครับ The One หรือว่า Bad Boy ตัวนั้นนี่สามารถใช้ในออฟฟิศได้โอเคนะเพียงแต่ว่าจะเหมือนกับแอบมีบุคลิก bad bad นิดหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับแต่แนะนำว่าถ้าเกิดว่าต้องการความแบบ bad boy แต่ยังใช้งานในออฟฟิศได้อย่างโอเคเลยอะไรแบบนี้เนี่ยแนะนำให้ดูที่ Dior Sauvage กับ Dolce&Gabbana The One ก่อนนะครับแต่ถ้าเกิดว่าจะ work hard play hard ด้วยนะครับตัว safe safe อีกตัวหนึ่งที่แนะนำก็คือตัวนี้แหละครับ Bad Boy จาก Carolina Herrera ตัวนี้ก็เป็นตัวที่แนะนำเช่นกันนะนอกนั้นลำดับถัดมาเนี่ยก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะมีความ dark ตาม step นะครับแนะนำว่าใช้ในการไปเที่ยวดีกว่าเนาะครับอย่าใช้เป็นอะไรที่เป็นทางการมากนักนะครับตัวนี้อาจจะไม่ค่อยเหมาะกับกาลเทศะสักเท่าไหร่นะครับ สำหรับวันนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครมี list ของน้ำหอมแนว Bad Boy ตัวไหนที่น่าสนใจนะครับสามารถคอมเมนต์กันไว้ได้ใต้คลิปนี้นะครับแล้วถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะครับและอย่าลืมครับใครที่เข้ามาใหม่ในช่องนี้อย่าลืมกด Subscribe และสั่นกระดิ่งไว้ด้วยครับจะได้ไม่พลาดคลิปจากทางช่องครับสำหรับวันนี้สามารถติดตามกันได้ผ่านทาง Facebook Instagram และทุกช่องทางทางโซเชียลมีเดียที่ให้ไว้นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วเจอกันบาย